การเสริมหน้าอกที่นิยมที่สุดนะครับที่ดรีมคลินิกก็คือการเสริมหน้าอกแบบ full hybrid นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของการเสริมหน้าอกดีที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วนะครับที่นิยมที่สุดนะครับคือไซส์ตั้งแต่ 220 ซีซีถึง 335 ซีซีนะครับ ครับ C บวกบวกจนถึง D นะครับไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือคอเซ่นะครับรุ่นทรงพุ่งนะครับ725 ซีซีส่วนอายุที่มากที่สุดเนี่ยก็คือ 65 ปีนะครับสามารถดมยาผ่าตัดได้ในคนที่ไม่มีโรคประจำตัว สวัสดีครับรายการหมอสันออนไลน์ตอนพิเศษนะครับเป็นรายการสวัสดีปีใหม่ของปี 2565 นะครับซึ่งรายการนี้เราก็จะสรุปเหตุการณ์ที่สุดของการเสริมหน้าอกที่ดรีมคลินิกในปี 2564 ที่ผ่านมาทั้งปีนะครับว่ามีอะไรเป็นที่สุดของการเสริมหน้าอกบ้างนะครับ10 อย่างด้วยกันนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือไซส์ที่เล็กที่สุดและใหญ่ที่สุดของการเสริมหน้าอกที่ดรีมคลินิกเนี่ยก็คือไซส์เล็กสุดคือ 170 ซีซีนะครับเป็นรุ่นมินิของซิลิโคนโมทิว่านะครับส่วนไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือคอเซ่นะครับรุ่นทรงพุ่งนะครับ725 ซีซีนะครับก็อันเนี้ยคือบางคนบอกว่าเอ๊ะมันต่างกันเยอะจังเลยทั้งเล็กสุดกับใหญ่สุดนี่ต่างกันหลายร้อยถึงจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ยังไงหมอก็จะวัดตามขนาดตัววัดตามความกว้างของตัวและที่สำคัญคืออยู่ในพื้นฐานของคำว่าปลอดภัยนะครับถึงจะเล็กก็เล็กอย่างปลอดภัยหรือใหญ่ก็ใหญ่อย่างปลอดภัยไม่ได้ใหญ่จนเกินตัวนะครับเพราะคนที่ทำไซส์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีโครงสร้างโครงร่างที่ใหญ่อยู่แล้วและก็เป็นการ up size ด้วยก็คือเคยทำหน้าอกมาก่อนอยู่แล้วไซส์500 กว่าในสาวร่างใหญ่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการจะ up size จาก500เป็น700เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรนะครับสามารถทำได้อย่างปลอดภัยจะใช้ซิลิโคนไซส์ใหญ่เราก็ต้องให้มันพอดีตัวไม่เกินตัวไม่ล้นออกข้างนะครับไม่ไหลมารวมกันตรงกลางอันนี้คือต้องวัดให้พอดีอันนี้แนะนำว่าถ้าเป็นซิลิโคนไซส์ใหญ่ก็ต้องเป็นรุ่นทรงพุ่งด้วยนะครับถ้าอย่างเมนเทอร์ก็จะเป็นทรง ultra high หรือ extra หรือถ้าเป็นของโมทิว่าก็ต้องเป็นรุ่นคอเซ่นะครับทรงพุ่งพิเศษส่วนซิลิโคนรุ่นเล็กเนี่ยเคสที่จะมาทำก็ต้องเป็นคนที่บอกว่าอาจจะมีเนื้อนมเดิมอยู่แล้วเขาถึงจะทำไซส์ไม่ใหญ่หรือไม่ก็คือคนที่ต้องการที่แบบธรรมชาติจริงๆต้องการ cup B เท่านั้นเองไม่ต้องการไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้แต่ต้องวัดซิลิโคนให้พอดีตัวแล้วก็ใช้รุ่นที่กว้างพิเศษก็เรียกว่ารุ่นมินินะครับซึ่งทั้ง2รุ่นว่าใหญ่หรือว่าเล็กพิเศษเนี่ยก็ต้องเป็นซิลิโคนที่ต้องสั่งผลิตโดยเฉพาะไม่สามารถที่จะมาแบบว่าพรุ่งนี้ทำได้เลยอย่างนี้มันไม่มีสต็อกในประเทศนะครับก็ต้องรอเวลาสั่งนะครับ ข้อที่ 2 ที่สุดของเรื่องที่ 2 ก็คืออายุที่มากที่สุดและน้อยที่สุดนะครับของการเสริมหน้าอกเป็นยังไง อายุที่น้อยที่สุดก็คือ 18 ปี ถ้าอายุน้อยกว่า 20 เนี่ยก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ต้องให้ผู้ปกครองพามาผู้ปกครองก็จะต้องรับทราบเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมได้ อายุที่เหมาะสมของการเริ่มทำศัลยกรรมหน้าอกได้เนี่ยก็คือ 18 ปี ก็คือเป็นอายุที่ร่างกายเนี่ยหน้าอกเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว โครงสร้างของกระดูกของโครงสร้างหน้าอกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะฉะนั้นจะเริ่มทำได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนอายุที่มากที่สุดเนี่ยก็คือ 65 ปีนะครับ 65 ปีนี้ก็บางคนก็บอกโอ้โหอายุเยอะแล้วยังทำหน้าอกได้เหรอ เราสามารถดมยาผ่าตัดได้ในคนที่ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยฟิตพอนะครับ เพราะฉะนั้นอายุเนี่ยไม่ได้มีจำกัดนะว่าอายุมากแล้วห้ามทำหน้าอก ขอให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหมอก็จะมีการตรวจเลือดตรวจสุขภาพ ตรวจให้ละเอียดทุกอย่างก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะสามารถเสริมหน้าอกได้อย่างปลอดภัยนะครับ ข้อ 3 นะครับซิลิโคนที่ใช้มากที่สุดที่ดรีมคลินิกก็คือ Motiva รุ่น Ergonomics นะครับก็คือซิลิโคนรุ่นที่ top สุดของ Motiva ที่มีการปรับรูปทรงได้ตามการเคลื่อนไหว มีความนิ่มมากเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ แล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือเรื่องของ ความเป็นธรรมชาติเนินที่เป็น slope เหมือนจริงนะครับ แล้วก็ความนิ่มนะครับ มีเรื่องของการป้องกันพังผืด แล้วก็การรับประกันพังผืดด้วยนะครับ ส่วนรุ่นที่ใช้รองลงมาเนี่ยก็คือรุ่น round นะครับซิลิโคน Motiva รุ่น round รุ่นทรงกลมนะครับ และรองลงมาก็คือ Mentor นะครับรุ่น top เขาก็คือ Extra Gel นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ใหม่สุดของ Mentor ทรงพุ่มจะทำให้ได้เนินเต็ม แล้วก็ได้การรับประกันพังผืดด้วยนะครับ ข้อ 4 ครับ การเสริมหน้าอกที่นิยมที่สุดนะครับที่ดรีมคลินิกก็คือการเสริมหน้าอกแบบ Full Hybrid นะครับ โดยมีการซ่อนแผลจุดเจาะ การเสริมหน้าอกแบบ Full Hybrid ก็คือการฉีดไขมันพร้อมกับการเสริมซิลิโคนในครั้งเดียวกัน ซึ่งการเสริมแบบ Full Hybrid เนี่ยก็คือการเติมไขมันให้เต็มที่เต็มบริเวณตั้งแต่ไหปลาร้าลงมาจนถึงใต้ราวนมนะครับ ฉีดทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ เพราะว่าคนผอมเนื้อน้อยเนี่ยมันจะทำให้เกิดบล็อกเป็นขอบได้ง่ายนะครับ การฉีดแบบ Full Hybrid เนี่ยจะดีกว่าการฉีดแบบบางส่วน ฉีดไขมันแบบบางส่วนเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องความเป็นธรรมชาติ ความไม่เป็นบล็อกได้เท่ากับเทคนิค Full Hybrid การเสริมหน้าอกแบบไฮบริดเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ของการเสริมหน้าอก แล้วก็เป็นการเสริมหน้าอกที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ข้อ 5 ครับซิลิโคนที่นิยมที่สุดนะครับของดรีมคลินิกในปีที่ผ่านมาคือไซส์ตั้งแต่ 120 ซีซีถึง 335 ซีซีนะครับซึ่ง cup ที่คนไข้เนี่ยต้องการที่จะได้มากที่สุดได้เป็นมากที่สุดหลังจากเสริมหน้าอกก็คือ cup C บวกบวกจนถึง D นะครับก็คือ cup C เนี่ยเป็น cup ที่เสริมหน้าอกแล้วจะดูเหมือนเป็นธรรมชาติไม่ดูตัวตันไม่ดูตัวใหญ่ไม่ดูโป๊ะจนเกินไปนะครับก็เป็น cup ประมาณ C ปลายๆจนถึง D นะครับ ข้อ 6 นะครับเรื่องของงานแก้หน้าอกนะครับอะไรคือที่สุดของงานแก้หน้าอกที่มาปรึกษาหมอแล้วก็ได้ทำกันมากที่สุดก็คือเรื่องของพังผืดเนี่ยเป็นปัญหาจากการเสริมหน้าอกมาครั้งก่อนๆแล้วก็เกิดปัญหานมแข็งบ้างนมผิดทรงบ้างผิดตำแหน่งบ้างนะครับซึ่งก็เจอเยอะนะครับจากการที่เทคนิคการผ่าตัดไม่ได้มาตรฐานซิลิโคนไม่ได้มาตรฐานนะครับจำเป็นต้องมาแก้ซิลิโคนนะครับโดยการเลาะพังผืดออกให้หมดซิลิโคนที่จะใช้ในการแก้พังผืดที่ดีที่สุดนะครับก็คือซิลิโคนโมทิวาเพราะว่าจะมีคุณสมบัติของผิวในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดพังผืดขึ้นใหม่แล้วก็ต้องมีการติดตามเรื่องของการให้ยาแล้วก็ป้องกันพังผืดอันใหม่ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับส่วนแก้หน้าอกรองลงมาเนี่ยก็เป็นการลดไซส์หน้าอกที่เคยทำมาแล้วอาจจะเจอไซส์ที่ใหญ่เกินไปเพราะว่าหมออาจจะไม่ได้วัดขนาดหรือว่าตามใจคนไข้มากเกินไปในอดีตแล้วเขามีคนไข้ปริมาณมากนะครับที่ตอนนี้มาลดไซส์ที่เคยทำใหญ่ไปแล้วให้เล็กลงนะครับส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่มา ที่แก้หน้าอกเนี่ยก็คือเรื่องของอกห่างนะครับนมทำแล้วนมไม่ชิดกันออกไปด้านข้างอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการเสริมหน้าอกที่ ไม่ถูกเทคนิคนะครับอาจจะมีทั้งพังผืดปนหรือว่าอาจจะเป็นการเสริมหน้าอกที่แบบใต้กล้ามเนื้อในคนที่กระดูกหน้าอกเนี่ยนูนหรือกระดูกไม่เหมาะสมนะครับก็อันนี้เราก็ต้องมาแก้ตำแหน่งให้ถูกต้องแล้วก็ปรับทรงรวมถึงการเลาะพังผืดไปพร้อมกันด้วยนะครับข้อ7นะครับเคสที่ถือว่ายากที่สุดในการแก้หน้าอกเนี่ยก็คือเคสที่เราไม่รู้เลยว่าใช้ซิลิโคนอะไรมาก่อนนะครับแล้วก็หรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยก็เป็นเคสที่ยากอีกอันหนึ่งนะครับ การที่เราไม่รู้ซิลิโคนเดิมว่าคืออะไรเนี่ยอันนี้มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะคาดหวังได้ว่าซิลิโคนใหม่เนี่ยจะชิดจะห่างจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบจำแต่ว่าเราทำมากี่ซีซี อาจจะไม่ได้จำว่ามันคือรุ่นอะไรความที่หมอต้องการคือความกว้างของซิลิโคนเดิมนะครับซึ่งถ้าเราไม่มีบัตรรับประกันเนี่ยเราจะไม่มีความกว้างของซิลิโคนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเสริมหน้าอกที่ไหนๆก็ตามก็ควรจะเก็บบัตรรับประกันไว้ให้ดีฝรั่งไม่ได้เรียกว่าบัตรรับประกันแต่เขาเรียกว่าเป็นบัตรประจำตัวคนไข้ที่เสริมหน้าอกเพราะฉะนั้นถ้าเคยเสริมหน้าอกก็ควรเก็บบัตรไว้ให้ดีนะครับ ส่วนเรื่องของงานเสริมหน้าอกที่ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการตรวจ ให้ละเอียดนะครับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างที่ต้องทำที่โรงพยาบาลหมอก็ไปทำที่โรงพยาบาลเช่นมีโรคหัวใจโรคปอดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องมีห้อง ICU ต้องทำในโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานมีแพทย์สาขาอายุรกรรมเคสที่ยากนะครับแบบที่เจอบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของโรคซีดนะครับโรคเม็ดเลือดจางเลือดน้อยก็จะทำให้แผลหายช้ารวมถึงคนที่มีภาวะเลือดหยุดยากเลือดหยุดผิดปกติเนี่ย อันเนี้ยเราก็จะต้องมีการให้หยุดวิตามินอาหารเสริมทั้งหลายแล้วก็มีการให้ยาหยุดเลือดด้วยนะครับ ข้อ8นะครับก็ดวงดีที่สุดหลังจากการเสริมหน้าอก ดวงดีนี่หมายถึงโชคร้ายอะนะก็คือ คนเป็นพังผืดนะครับถึงแม้เราจะใช้ซิลิโคนดีที่สุดแล้วใช้โมทิว่าแล้ว Mentor Extra Gel แล้วนะครับซึ่งเขาก็รับประกันพังผืดอยู่นะแต่ก็ ในทางการแพทย์วารสารทางการแพทย์บอกว่าทุกซิลิโคนเนี่ย มีโอกาสเกิดพังผืดได้กับคนไข้ถึงแม้เราจะป้องกันด้วยวิธีการที่มาตรฐานดีที่สุดแล้วเพราะอะไรครับเพราะร่างกายของเราเองเนี่ยมันต่อต้านซิลิโคนบางคนเกิดเลือดคั่งน้ำเหลืองคั่งในช่วงแรกไม่ได้มีการมา follow up เพียงพอบางคนเกิดการอักเสบนะครับเป็นเกิดมีไข้หวัดหรือว่าการติดเชื้อใดๆของร่างกายเนี่ย มันก็จะกระตุ้นนะครับให้เกิดการเกิดพังผืดนะครับเพราะฉะนั้นพังผืดเนี่ยป้องกันได้ครับแต่ว่าถ้าสุดวิสัยจริงๆคนที่เกิดพังผืดเนี่ยเราเคลมซิลิโคนเลาะพังผืดแก้พังผืดนะครับ ข้อ9นะครับการเสริมหน้าอกแบบอันตรายที่สุด ก็ซิลิโคนเนี่ยนะครับตอนนี้บางยี่ห้อก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็อย่างที่เคยมีปัญหาก็คือ PIP อย่างเงี้ยนะครับของยุโรปของอเมริกาก็คือยี่ห้อ Natel หรือว่า Allergan นะครับซึ่งก็หยุดการผลิตไปแล้วนะครับอย.ถอดถอนไปแล้วล่าสุดนะครับซิลิโคนเกาหลีนะครับที่ผลิตในเกาหลีเนี่ยก็คือยี่ห้อเบลล่าเจลเนี่ยก็ได้ยกเลิกอย.ถอดถอนการรับรองไปแล้วนะครับที่เกาหลีก็เพราะว่าเกิดปัญหาการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้น ก็ การใครที่จะคิดจะเสริมหน้าอกยี่ห้อใดๆนะครับก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีให้ละเอียดด้วยนะครับ ข้อ10นะครับเรื่องของความปลอดภัยที่สุดนะครับในยุคโควิดเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อให้ละเอียดมากขึ้นนะครับก็มีการตรวจคนไข้ทั้งวันปรึกษานะครับก่อนปรึกษาก็มีการตรวจโควิดก่อนวันผ่าตัดเราก็มีการตรวจสวอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะครับแล้วก็ห้องผ่าตัดของเราเนี่ยก็เป็นแบบแรงดันบวกเดี๋ยวนี้การใช้ห้องผ่าตัดแรงดันบวกก็นอกจากจะป้องกันการ ปนเปื้อนติดเชื้อลดพังผืดแล้วก็ยังช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิดอย่างนี้ด้วยนะครับรวมถึงความสะอาดนะครับในการฆ่าเชื้อเครื่องมือและห้องต่างๆนะครับทางดรีมคลินิกก็ใช้การฉายแสงฆ่าเชื้อแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งห้องผ่าตัดแล้วก็ห้องตรวจต่างๆนะครับซึ่งก็ทำให้มั่นใจได้ว่าการผ่าตัดที่ดรีมคลินิกเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับจบแล้วนะครับใน 10 ข้อของที่สุดของการเสริมหน้าอกในปี 2564 ที่ดรีมคลินิกนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจากดรีมคลินิกนะครับดรีมคลินิกยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากดรีมคลินิกนะครับขอบคุณครับ